ข้าว ไอ้ฝาด ยิงเข้า เล่นคนเดียวก็ได้นะตอนนี้ โอ้ย กินข้าว ไอ้ฝาด ยิงเข้า เล่นคนเดียวก็ได้นะตอนนี้ โอ้ย กินข้าว ไอ้ฝาด ยิงเข้า เล่นคนเดียวก็ได้นะตอนนี้ ที่ซื้อมาไวจัง โอ้ย กินข้าว ไอ้ฝาด ยิงเข้า ขอโทษครับ ไอ้เหี้ย ฮา ฮาจริงนะน้องเอ๋ย เปิดโป๊แป๊บนึง เจอกูแน่ เบนซ์กินข้าวเสร็จยัง อย่าบอกนะว่าหลุด เย็ดเข้ เบนซ์มีสไนด์ด้วยเบนซ์ เอาดิ เบนซ์สไนด์ ไอ้พวกนี้
เซิร์ฟ
เซิร์ฟล็อกกี้ เร็วสไนด์สไนด์กูจะเอามัน น่ากูว่า ลงมายัง แน่ กระตุกเป็นจังหวะ เฮ้ยสไนด์อยู่นี่เลยนี่หว่า เฮ้ยมึงลงมาดิสไนด์อยู่กำแพงขาวบ้านสปริงอ่ะ อื้อหือตายเหี้ย ตาย เบนซ์มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย สไนด์ก็อยู่ด้วย แน่สไนด์จะจิ้มกูไอ้ควยเฮ้ย เบนซ์เอาสไนด์ที่ฝั่งนู้นอ่ะ เบนซ์สไนด์ตาย มีคนมาไอ้เหี้ย กูดิสก่อนเบนซ์กูดิสก่อนเด้กูดิสก่อนเด้บ๊ายบายเพื่อนลา กูไปแล้ว ไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล เบนซ์เบนซ์
อืม
อิ่มเลย เดี๋ยวกูจะเอาสไนด์ลงเด้อ SVD เอาไปคำราม สายฟ้าแลบ เบนตอนนี้มึงลงอยู่ปะเนี่ย เบน นี่จอขาวอีกแล้ว เบลเลตติ้งเบลเลตติ้งน้องเบลเลตติ้งน้อง ข้ามโบ ข้ามโบนี้ ติ้งเบลเลตติ้งน้องเบลเลตติ้งน้อง ข้ามโบ ข้ามโบนี้ ห้ามเปิด YouTube เบนซ์ไปฟอร์ตีเปล่า เบนซ์ ใช่เบนซ์เกิดที่เดียวกันเลยเอ้ย สองคนเลยนี่ พี่ชายครับผมเกิด ว่าไปหาพี่มา เฮ้ยโดน เบนรอด้วย เบนรอด้วย โอ้ย เบน เบนเอามันดิ เบนเอามันเลยกูไม่ยิงละ
ไอดีเอ็กกูหมด
เดี๋ยวเก็บไปให้ โอ้
แตกแตกแตก
ใครยิงกูวะ
ไอ้มันยิงว่ะเด็กหมดอ่ะ
หน้าโพสมา
เอาแม็กหมด
ตบแม่งทุกอย่างจะตายห่าแล้ว
ตายตายตาย
มาโพสก่อน
เด็กเป็นหมด
มาโพสก่อนดิเบนซ์มาเก็บของดูเนี่ย
เป็นยิงแตกไปสองแล้วนะโพสอะ
เก็บไปเลย
อัปเดตหมดอะวิ่งเอาเด็กก่อน
แม็กหมดตอนนี้แม็ก ได้แม็ก4 อันละ ข้างหน้านี่เหลือ
ไอ้ส่งตีมาดิ
เบนซ์มันอยู่ข้างหน้าเว้ย ว้าวเจ็บดีว้าวว้าว เบนซ์มาแล้ว เบนซ์มาแล้ว ข้างหน้าข้างหน้า เบนซ์ข้างหลังใช่ไหมวะ
ไอ้มึงยิงมันดีจากทุ่งหญ้า มันอยู่ตรงอันเนี้ย
โดนเบนซ์ระวัง
เอ้าปั๊มเลือดไม่ติด
มึงอยู่ไหนอ๋อมึงไปนู่นแล้วนี่หว่า
ไม่ยิงกดไปให้อ่ะเว้ย
มีคนมาข้างหลัง เนี่ยตายเลย
มึงเล่นไม่เป็นอ่ะมึงเล่นไม่เป็นเบย์ไอ้เหี้ย
เล่นไม่เป็น
ไอ้เหี้ยมึงเด็กอ่ะมึงเด็กเกินอ่ะ
กดแต่ตัว F เย็ดเค
มึงไม่เข้าใจอีกแล้ว กูบอกให้กดกดกดมึงทำไมแขนไม่ลงกันวะ ไอ้เหี้ย หัวร้อนไป ไอ้เหี้ย
สตาร์ พลาดแล้วหำแหละ หำแหละ หำเลยเลยหำ
เออเหี้ยเกิดกลางเมืองมันต้องงี้ ไอ้มันมีสองคนน่ะ เบนไม่ไหวอ่ะ แตกหนึ่งไปดิ
เย็ด เค ลงแล้ว เบนซ์ ตายยัง
แป๊บกูมืด
ตาย ไม่มาแล้ว
กูไม่ตายกูไม่ตาย
ไม่ใครน่ะสองคนเลย รอกูนะกูวิ่งถึงตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยเบนซ์มันวิ่งมาแล้วเบนซ์ เห็นเปล่า โอ้ย
แตกหนึ่ง
เฮ้ยใครยิงกูวะ ไอ้เหี้ย ไอ้บ้า เน็ตช้าจังเลย เดี๋ยวกูเอา SBD ลงดีกว่าวะ ไปเล่นเซิร์ฟเลย
แตกหนึ่ง
ทำไมแคนไม่ลง <laughs> อุ้ยทนายนี่ว่าเบน ทนายหน้ากู ไอ้เหี้ยเออยิงได้ทนาย ไม่ได้ เห็นเปล่าวะ เบนทนายกระบอกนี้ต้องเป็นของกูรอโปรเจกต์หมดแป๊บนึง กูใส่สโคปยิงเฮ้ยหนักทนายไม่เห็นด้วย
กูโดนอยู่เนี่ย กูโดนอยู่
เออแป๊บนึงสิ เฮ้ยมันเห็นนี่หว่าไอ้เหี้ยไอ้ควยจังไรน่าอี นั่นน่ะ นั่น ได้ทนายเลยไม่จะเว้ย อดได้ทนายเลย
กูตายแล้วโหมึงช้า เว้ย
เบนอยากได้ทนายปะ
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยหัวร้อน
โว้ยช้าชิบหาย
เออขอโทษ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  หัวร้อน อันนี้ข้าจะท้องโหดละ เข้าใจไหม แป๊บนึงนะ แม่ทนายก็อยู่หน้าเราเหมือนเดิม เราจะไปสังหารเจ้า ทนายนี้โอ้ย เอ็มมึงอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ้โหทนายคมยังวะ เฮ้ยไม่รอดนะเจอกูนะ ยิงคมนะมึง ยิงคมนะไม่กลัวหรอ เฮ้ยมันรู้เหรอวะ นั่นตั้งโล่ใหญ่เลย ไปเอาข้าวสารด้วยว่ะ FP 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 เหี้ยเปิด
ชายมันเกิดหน้ากูไอสัตว์แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวกูช่วย เนี่ยเบนระวังสไนมันล็อกมึงแล้ว
เออเรื่องของแม่ง ตายหนึ่ง
เฮ้ยสไนตายเปล่าวะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบน หัวมึงอะ สไนล่อมึงนะเว้ย
ตายอีกหนึ่ง
ไอ้เบนเอาสไนแม่งเลยเอาดิ
เออแป๊บนึงดิกูจะตาย
ระวังนะมันยิงโหดนะกูยังกลัวเลย
โหดคุยอะไรเฮียมาดิสัตว์
แล้ว แม่เกือบตายเลย มาดิกูก็โดดยิงมาดิ ไอ้สัส เฮ้ยมาดิ ตายตาย
ไอ้หลังมึงกดโคตรเยอะอะ เก็บ snipe เก็บ snipe เก็บ snipe เก็บดิเก็บเก็บ
เฮ้ยเบน โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยหล่นเบนเก็บดีไป ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูหล่น เก็บดีไปแซะ เดี๋ยวกูลงต่อ เบน เก็บดิสได้เอาไปเลยให้กูมีเยอะละ
ตายอีกหนึ่ง
กูมี3ก็บอกนะเยอะชิบหายเลยเล่นต่อเลยเบนซ์มั่งดีแล้ว เล่นต่อเลย เซอร์ อัตราเซอร์
ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์
หมดปะเล่นเลย
หมดหมดหมดแป๊บหนึ่ง
เ
มืดไอ้เหี้ยคุย
ก็บเล่นเลยเบนซ์ไม่ต้องเดียดเดี๋ยวกู
กูจะตายไอ้เหี้ย
ลงไปช่วย แม่งกลัว กูลงมาช่วยแล้ว กูคือฮีโร่
โอ้ กูจะตายไอ้เหี้ยเอ้ย
เก็บดิส เลยงั้นอ่ะเก็บดิสเลย
ดิดคุยอะ
ไม่ดิสเหรอ เออดีแล้ว เยี่ยม เออลั่นไป
โอ้ยหันนอไอ้สัตว์
ขอฮันนี่เล่นหน่อยสิจ๊ะ เบน
ไอ้หน้ามึงเนี่ย
แน่แน่
ไอจะตาย
มันตาย ไหนจ้ะ นั่นเบนซ์ เอาเบนซ์เบนซ์น่ะ
เออ
เอามึงตายเหรอเหี้ยชิบหายละ
มึงมาช่วยช้ามันดิสแล้วน่ะ
โอ้ย
โอ้ยไม่เล่นกับมึงเลยไอ้เหี้ยคุย
ร้องไห้ว่ะ
User left your channel.
เฮ้ยมึงเอาไปจริงเหรอเหี้ย หัวร้อนนั่งไปเลยเว้ยเหี้ยคนเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เก็บสไนมา ใครไอ้เหี้ยนั่นเก็บวะ
User joined your channel.
สัตว์ไอ้กากไอ้คุย
ทำไมต้องด่า
ไอ้เหี้ย
ตายหมดแล้วสไนอยู่ไหนวะ
ดิสไปแล้วควาย
รู้ได้ไง มึงหัวร้อนใส่กูร้องไห้อะไรเหี้ย
ตายไปควายหัวร้อนไอ้เหี้ย
น่ะนี่ชอบด่ากูอะ มึงดูสาย โอ้ยมีเราสองคนเองเราดิสกันดีกว่า เล่นนอร์เวย์ว่าเบน
ไม่อะ
ทำไมอะ
ลาวไอ้เหี้ยไม่มีใครสู้กูได้อะไรไอ้สัตว์
เยส ไม่มีคนละไอ้เหี้ย
โน่นมาไปอยู่โน่นกัน
ไปดิ
กูเก็บของก่อน กูฆ่าตายโคตรเยอะไอ้เหี้ย
อยากกินข้าวอยากกินข้าว ขอกินข้าวด้วยดิ อยาก